สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ <laughs> พาเพื่อนๆมาชม ชมพู่ที่ร่วงเนี่ยค่ะ ลูกเขาดกๆนะคะ แต่ว่าร่วงหมดแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือส่วนที่เราไม่ได้ห่อนะคะ มันจะเสียค่ะ เสียทุกลูกแล้วค่ะ ก็ลองดูแล้วที่ร่วงๆลงมาลองหยิบมาผ่าดู ข้างในจะโดนหนอนเจาะทุกลูกเลย แต่อ่าส่วนที่เราห่อไว้นี่ก็คือ ดีอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราห่อไว้ก็น่าจะได้กินอยู่ค่ะ แต่ลูกไหนที่ไม่ได้ห่อนี่คือว่า มีหนอนทุกลูกค่ะ แล้วก็เขาก็จะร่วงทุกวัน ป้านอมก็จะเก็บๆเอามารวมกันไว้ที่ตรงโคนนี่แหละค่ะ เพื่อจะได้กลายเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วก็จะพาไปชม อย่างอื่นต่อนะคะ ก็อยู่ไม่ห่างกันสักเท่าไหร่ค่ะ อยู่ใน สวนกล้วยนะคะ ก็ปลูกไว้ หลายปีอยู่ค่ะ น้องสาวหาพันธุ์มาให้ปลูกนะคะ นี่ค่ะ เขากำลังเป็นลูก เพราะว่าเราตัดยอดเขานะคะ นี่เลย ต้นหม่อนค่ะ ต้นหม่อน ก็ไม่แน่ใจนะคะว่า แบบนี้จะเรียกว่าลูกเขาสมบูรณ์ไหม มันดูไม่ค่อยสว่างเนาะ อ่าอ่าเริ่มสว่างแล้ว น่าจะเป็นที่มุมกล้อง เนี่ยค่ะ แต่ก็คิดว่าลูกเขาก็น่าจะสมบูรณ์ดีอยู่นะคะ เพราะว่าอันนี้เราคือตัดกิ่งเขา แล้วเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ พอเขาแตกใหม่ปุ๊บเขาก็เป็นลูกเลย เถาต้นยอดเขากิ่งเขายังไม่แก่ ลูกเขาก็น่าจะสวยดีนะคะ น่าจะได้ลูกโตค่ะ คิดว่านะคะ <laughs> คิดว่าค่ะ น่าจะได้ลูกโตๆ ลูกเขาก็สวยดีอยู่ค่ะ มีสองต้นค่ะที่ เอามาปลูกไว้นะคะ ก็ตัดกิ่งเขาแล้วเขาก็ออกลูกมาทั้งสองต้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งก็ปลูกไว้ใกล้ๆกันนะคะ วันนี้ก็อากาศเย็นนะคะ ดูอุณหภูมิมา สิบหก องศา แต่เย็นเย็นจังเลยค่ะ <laughs> เย็นเย็น ต้นนี้ก็ออกลูกสวยเหมือนกัน แต่จะสู้ต้นนู้นไม่ได้นะ ต้นนู้นลูกสวยกว่า แลจะโตโตใหญ่ๆกว่า ทำไมต้นนี้แลดูลูกป้อมๆ แต่ก็พันธุ์เดียวกันนั่นแหละค่ะ สายพันธุ์เดียวกัน ตัดกิ่งพร้อมกัน ก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยจะกล้าตัดสักเท่าไหร่ค่ะ ก็มีคนเขาบอกมานะคะว่าต้องตัดกิ่ง เขาถึงจะแตกออก แล้วก็ออกลูก ก็เลยลองดู เพราะว่าตอนที่ไว้ให้กิ่งเขายาวขึ้นไป สูงๆขึ้นไป ก็มีลูกอยู่ค่ะ แต่ลูกเขาไม่ค่อยสวย ลูกเล็กๆ แล้วก็คอดคอด เหมือน <laughs> ก็คือเรียกว่าเขาไม่สมบูรณ์นั่นแหละค่ะ ก็เลยอ่ะลองตัดดู เพราะก็สังเกตดูเนี่ยกิ่งเขาอะนะคะ เนี่ยนะคะ กิ่งเขาก็จะมีตาแบบเนี้ยอยู่ ก็ว่าเออถ้าตัดแล้วก็คงน่าจะไม่ตายหรอก ก็คงจะแตกอยู่ ก็เลยตัดค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ผลที่ได้ออกมาก็คือแตกกิ่งเยอะแยะมากมาย แล้วก็ออกลูกพร้อม ตอนนี้หน้าแล้งก็เลยรดน้ำเขาทุกวันน่ะนะคะ แต่ก็จะรดช่วงเช้าอย่างเดียว มารดน้ำผักแล้วก็รดน้ำให้เขาด้วยพร้อมกันไปเลยชมลีลาวดีค่ะ ดอกสีขาวนะคะ มี จริงๆแล้วจะมีดอกสีม่วงด้วยต้นหนึ่ง แต่ว่า โค่น โค่นเข้าไปแล้ว ไม่แน่ใจนะคะว่าต้นที่เหลืออยู่นี้อีกต้นหนึ่งก็คือตอนนี้เหลือสองต้นคู่กันนะคะ แต่ต้นนี้เขาไม่ออกดอกเลย ใบก็ร่วงหมดละ ไม่รู้ <laughs> จะเสีย จะเสียชีวิตหรือเปล่า <laughs> ไม่มีใบเลยค่ะ ใบร่วงหมด ไม่แน่ใจว่าต้นนี้ใช่สีม่วงหรือเปล่า รู้สึกว่าแม่จะเหลือเอาไว้สองสีนะ สีขาวกับสีม่วง มีสีละต้น นอกนั้นก็แม่โค่นทิ้งไปแล้ว จะเอาพื้นที่ปลูกอย่างอื่นค่ะ ก็เลยตัดเขาทิ้ง โค่นเขาทิ้ง แล้วก็นั่นค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย เออ เห็นเนาะ รังผึ้งค่ะ แต่ว่าตัวเขาไปแล้ว เขาล้างรังแล้ว ตอนที่เขามาทำรังอยู่ก็ไม่กล้าทำอะไรเขาหรอกนะคะ เพราะเขาบอกว่า ถ้าผึ้งทำรังขวางตะวันนี่เขาจะดุ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเขา เขาทำรังขวางตะวันค่ะ กลัวจะวิ่งหนีไม่ทัน ก็เลยปล่อยเขาไว้อย่างนี้เฉยๆ จนเขาทิ้งรังไปเอง ก็คงไม่มีอะไรแล้ว น้ำหวานก็คงจะไม่มีแล้วนะคะ นะมีนกมาเกาะ นกมาหากินแมลงละมั้ง ตามดูนกก็จะตามไม่เห็นไม่ทัน มองเห็นไหม เนี่ยมาเกาะตรงกิ่งที่มีดอกอยู่ ไม่รู้ว่า มาคอยดูแมลงตรงดอกไม้หรือเปล่า มากินแมลงตรงดอกไม้มั้ง ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ นกบินไปพอดี ก็ กลับมาจบลง ที่ตรง นี้แล้วกัน ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่าน ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายนะคะ